ไปไหน ฮะ เออ ลูกปอไปไหน มันคืออะไร ทำน้ำอะไรบอกพ่อ ไปไหนกันบอกพ่อ
ไปวัด
ไม่วัดไหนมีแต่เขาจะเอาข้าวไปสีจะเอาข้าวไปสี
ไปฉี่ตรงไหน
เอาขวดไป
โอเค
ปลามีไหนลูก โอ้ตัวใหญ่แล้วเหรอ
โอ้ตัวนั้น
โอ้ตัวใหญ่ขนาดเลยลูกยี่หว่า ปลาค่าตัวใหญ่ขนาดเลยเจ้า
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
แม่ตอนนั้นตัวใหญ่มาก
โอ้ยอย่าอันอย่าอันอย่าอันเดี๋ยว
มันจะเห็นชัดหน่อย อ่ะเดี๋ยว
ไปเรื่อย มันไปฟังฟังดูกัน สามวอนไม่จัดการได้
มีก็มีป่าก็ครับ
มี
มีป่าอยู่ไหนโอ้ยตัวใหญ่ขนาดเลยลูก ดูนู่น
ตรงไหนบอก
เพื่อพอไอ้เพื่อตัวใหญ่ขนาดลูกวะ โอ้ ระวังนะ ระวังนะลูกระวังมันจะตกลงไปนะ
โอ้มันอัพ
อุ้ย เร็ว
สวัสดีค่ะวันนี้น้องยิหวา มาดูปลาค่ะ
มาดูปลาร้านกาแฟร้านกาแฟชื่อร้านอะไร
ร้าน
บ้านสิงห์ธรรมไม่ใช่บ้านสิงห์คำ บ้านสิงห์ธรรม
สิงห์ธรรม
บ้านสิงห์ธรรม
อยู่ที่ไหนตำบลทุ่งผาสุข
ตำบลทุ่งผาสุขอำเภอเชียงคำนี่เห็นไหมลูกปลาตัวใหญ่เลย โอ้ตัวใหญ่ขนาด
โอ้ยไปขึ้นไปอันนี้จะได้
ดู
โอ้ มีลูกป่านี่เลย
สวย
สวยมาก
มีป่าครับลูกมา
ตรงนี้ บอกก่อนแล้วตรงนี้เป็นร้านกาแฟ
โอ้ยสวย
ตรงนี้เป็นร้านกาแฟนะคะ
นมสดมันม่วง
สวยไหมลูกพี่หวา
สวย
สวยไหมคะ
สวยแค่ค่ะ
สวยเนาะ นี่อันนี้มันเป็นโต๊ะไฟเลยมีปลาไหมลูก
ไม่
ไม่มีปลาใช่ไหมมันเป็นโต๊ะโชว์เฉยๆอันนี้ไม่มีปลานะครับน้องๆนี่
อันนั้นสีม่วง หมามันเศร้า
หมามันให้
หมาให้เหรอหมา
หมาปลอมหมาปลอมโอ้ยอย่าดึงอย่าดึงลูกเดี๋ยวมันจะแตกอย่าดึงจะแตก
พออย่างเดียวพออย่างเดียว ความเรื่องน่าสงสารจังเลย
นะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับน้องๆนี่ เหมือนถ้ำเลย ด้านบน ผนังเขาก็จะเป็นปากถ้ำเลยนะครับน้องๆนี่เห็นไหม โอ้ เอาเด็กมาติดถ้ำหนึ่งคน เอาเด็กมาติดถ้ำหนึ่งคนไปเลยครับพอตั้งหน้าตัวเองพอเท้าเดี๋ยวจะเต้านั่น เอาไปนั่งกินก้อนนี่ ไปนั่งกินตรงไหนกันไปนั่งกินตรงไหนกันฮะเลย
พอมีม้าหมุนด้วย
เนี่ยเขาจะแบบขึ้นมาหมุนนั่นนี่
อ๋อที่ว่าขึ้นมาหมุน
ขึ้นมาหมุนก็ขึ้นมาหมุนก็เจ้าขึ้นมาหมุนก็ขึ้นมาหมุนก็ครับ ตอนนี้ยิหวาขึ้นอะไรอยู่คะ
มาเหมือนค่ะ
ขึ้นม้าหมุน
จับนี่โอ้จะไปแล้วนะ
ให้แม่หมุนให้อ้าวแม่หมุนเลย
จับดีๆนะ
โอ้นี่มันเป็นอันนี้ม้าหมุนของแต้นะไม่ใช่ม้าหมุนของแต้นี่เป็นม้าไม้ม้าไม้หมุน
ไม่หมุน
ม้าไม้หมุนเลย
มีม้าสองตัว บ๊ายบายบายป่ะ
บายบายกล้องก่อนลูกบายบายกล้องก่อนครับไหน
พี่ว่าอู้แต่ละลูกไป
บายบาย
ซีมาไม่กินได้แม่ตัวใหญ่
มันจะฮักลูก แม่ตัวใหญ่มันจะฮักแม่น้ำหนักเกินบ่ได้บ่ได้เป็นฮื้อเด็กๆ
ไม่เอาลงแล้ว
อยากลงแล้ว อยากลงแล้ว พี่ว่าอยากลงแล้ว อ๋อ
เอาลงระวังระวังนะลูกระวังครับ ระวัง
น้ำดีกว่า เดี๋ยวไปซ่อโฮมหนังคุณบอก
ลูกอร่อยไหมรสชาติเป็นอะไรที่ยิบากินนี่มันคืออะไรลูก
อร่อยค่ะ หวานหวาน
หวานหวาน
เป็นน้ำอะไร
เมนูของยิบาหมูไว้มาเพ่ครับลูกมาเพ่มาเพ่มาเพ่ลูกมานั่งนี่ นั่งนี่อันตรายอันตรายลูก
แม่เขาว่าเป็นโรคหญิงงางอ่ะ
มานี่พ่อกับแม่ยังไม่ไปมานั่งนี่เร็ว
นมชมพู
น้ำชมพู
อันนี้เป็นสตรอเบอรี่มีสตรอเบอรี่ด้วย
ของ ยิหวานี่เป็นนมชมพูนมสตรอเบอรี่เนาะ
นมสตรอเบอรี่
นมสตรอเบอรี่แล้วก็ของหมูไว้เป็นนมชมพู
ชิมหน่อย
ชมพู
อันนี้เป็น
อันนี้เป็นเอสเปรสโซ่แม่กินกาแฟตลอด
เอสเปรสโซ่เย็น นะครับนี่ตัวแสบมันไม่นั่งเลยนะเห็นไหม
นี่บรรยากาศดีมาก
หมูไว้เฮ้ย
ไปให้ครับ
มานี่ก่อนเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไป
ไปให้ครับ
แล้ว โอ้ยไม่นิ่งเลยนะครับน้องๆ
<laughs>
อะไรยี่หวะ
วันนี้เราก็อยู่ที่บ้านสิงห์ธรรมเนาะตำบลทุ่งผาสุกอำเภอเชียงคำเชียงคำหรือเชียงบาน
เชียงคำคือเชียงคำกัน
เอาเหรอ
คือเชียงคำ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่บ้านสิงห์ธรรมนะคะเป็นร้านกาแฟแนวอะไรมีถ้ำมีน้ำตกมีปลาคาร์ฟด้วยเนาะ
ไว้
อยู่ตำบลทุ่งผาสุกอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะคะมาเที่ยวกันได้เนาะกาแฟอร่อยมาก
ไว้ คุยกับกล้องนี้ดิ นี่อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อ๋อกินจะหมดแล้ว
หมดแล้วนี่
ใครกินเยอะ
หมดแล้วไปน้องๆเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูด้านบนกันนี่ด้านบนร้านกาแฟมันจะเป็นถ้ำ ไปดูกันเร็ว ระวังนะลูก ระวังนะคะ โอ้เขาบอกว่ามันขึ้นเร็วหรอ ระวังเจ้าจับไปอันน่ะ ขึ้นเลย จับคางมันเป็นยังลูกยืนซื่อๆเลยยืนซื่อๆมันจะเป็นยัง ก้าวขึ้นพี่กว่านั่นก้าวขึ้น ก้าวขึ้น กี่ว่ากลัวก็เจ้า ถึงแล้ว มาเพ่เลยลูกมาเพ่ นี่ด้านบนนี่มันจะเห็นวิวนะน้องๆนี่เห็นไหมยี่หว่าเห็นก็ลูก
น้ำเขียวมรกตสวยมาก
โอ้เห็นวิวด้านล่างสวยเลย
ลงลุ่มเดี๋ยวควันแต่ที่พวกขึ้นบนแล้วจะลงแล้ว
ด้านล่างมันจะเป็นศาลากลางน้ำนะครับแล้วก็มีน้ำพุขึ้นด้วยนะครับน้องๆ
ลงลุ่มเดี๋ยวล้อปอก
ผู้หญิงกับผู้ชาย
มีตัวหมูอยู่2ตัวเลย นี่สวยเลย
หมูให้เขานี่
นี่มันมีทางเข้าตรงนี้ ด้านล่างเราต้องเข้าทางเข้า เดินไปเลยค่ะใช่ไหม โอ้ยนี่มาแล้ว มีน้ำตกด้วย นี่เห็นไหมมีน้ำตกสูงเลย
ไปไหนนะ
ยิหวามานี่ลูก เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวรอน้องก่อน ไป เราเดินไปเข้าถ้ำกันก่อนตามกันไปเร็ว ไวๆเดินช้าๆเดินช้าๆเดินช้าๆไม่ต้องฟัง
กรุณาสวมหน้ากากมาสวมหน้ากากกันแล้ว
นี่ ไว้
หน้ากาก
มาแล้ว ด้านในก็จะเป็นถ้ำครับน้องๆนี่เห็นไหม โอ้มีถ้ำ นี่ มีอะไรเยอะเปล่ายี่หว่าข้างในมีอะไรไหม โอ้ มีเข้าไปไหนมันเห็นแม่ มีเข้าข้างในอีกนี่ ระวังเท้านะลูก ระวังเท้า เห็นไหมน้องๆนี่ข้างในมันจะมีถ้ำเข้าไปข้างในยาวเลยนะครับ
มีค้างคาวด้วย
มีทางเข้าด้วยมาเดี๋ยวรอน้องกับแม่ก่อน
มันมีทางเข้าด้วยเหรอ
เราไปดูซิถ้ำข้างในมีอะไรด้วย
มีค้างคาวด้วย
แม่ก็รู้ว่ามีแค่นั้นนะ
ไปเลย
เอาคุณวันนั้น
ระวังเท้านะยิหวาระวังเท้านะลูก
เดินค่ะ
นี่คือการเข้าถ้ำของเด็กๆเลย
ถ้ำสีสวยมากถ้ำเข้าถ้ำครั้งแรก
โอ้นี่เห็นไหม พอมาถึงด้านในของถ้ำนะครับน้องๆนี่มันจะมี บ่อน้ำ เหมือนสีเป็นสีฟ้าไม่เก็บหรือว่าเขาทาสีข้างใน หรือว่าพื้นมันเป็นสีฟ้า มีปลาไหมลูก
ไม่มี
ไม่เห็นมีปลานะน้องๆข้างในเนี่ย ไม่เห็นมีปลาแต่ว่ามันมีน้ำตกนี่เห็นไหม มีน้ำตกข้างในด้วยไหนเด็กๆไปไหนละ รอพ่อด้วย
รอพ่อด้วย
เราจะติดถ้ำแล้ว
นำหน้าพ่อไปแล้ว
ถ้ำอยู่ตรงไหน เฮ้ยทางออกอยู่ตรงไหน
พ่อมันยาวมากเลย
โอ้ยยาวมากเลยไหนทางออกอยู่ไหนเด็กๆฮะ เรามาสำรวจถ้ำกัน
ก็เหมือนถ้ำจริงเสียวอยู่นะ
เดี๋ยวอยู่
เห็นไหม
โอ้นี่สว่างอ๋อ
มีทางออกไหม
มีปล่องเหมือนถ้ำหลวง
โอ้นี่ไง มีแสงสว่างออกด้วยแสงอาทิตย์ข้างนอกนี่มา มีไหมทางออกนี่เราเจอทางออกแล้ว หมูไว้รอแม่ นี่เราเจอทางออกแล้ว
จะบอกมาอีกค่ะ
นี่โอ้ยมีไดโนเสาร์อยู่ปะ
แล้วไดโนเสาร์ก็คือ
มาโผล่ตรงนี้เรามาเจอไดโนเสาร์ยักษ์เลย นี่ยีหว่าไทยหกกับไดโนเสาร์ยักษ์นี่ลูกโอ้ยตัวใหญ่เลย โอ้
เอาปอดแล้วขึ้นด้านบนแล้ว
ป้า
มันมีคิงคองครับ
ไม่รู้
มันมีคิงคองกับไดโนเสาร์อยู่ข้างใน
โอ้ ยักษ์เลยเยอะวะ
ว้ามันกิน
มันไปเข้าตรงไหนอ๋อมันกินมือ มันกัดมือยิหวาแล้ว น้องยังนั่น ไปอยู่ปืนมายัง
ไม่ได้กิน
ไดโนเสาร์ยักษ์เร็วเรามายืนด้านนอกนี่เดี๋ยวปอไทยหัวเพื่อลูกเดี๋ยวปอไทยหัวเพื่อมายืนนอกนี่เร็ว มายืนนอกนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านทรงไทยนะครับน้องๆนี่ ด้านบนมีอะไรไม่รู้ไหมกิ๊บ
เดี๋ยวข้างนี้หมาแล้วจะ
ตามก้นแม่ไปเร็วเร็ว เข้าใจ นั่น
เห็นเลย
ยี่ว่ามันนี่เดี๋ยวปอกกลับขึ้นลูก ไป มันขึ้นตรงไหนนี่ได้แล้ว นี่มีปลาไหม ดูสิ ไม่มีปลาสักตัวโอ้ย พอเย็บตีนหมูไว้ นี่ด้านบนมีน้ำตกด้วยนะครับน้องๆนี่เห็นไหม โอ้ แต่ว่ามันไม่มีปลา ไม่มีปลาสักตัวเลย ไปแล้วเราเดินตามทางไปเด็กไปเลยเดินไปหาแม่เลยหมูไว้
ไปให้เร็ว
เดินจ้าๆไม่ต้องฟัง พี่ไว้
เออพ่อตรงนี้เห็นวิวด้วย
โอ้ยระวังระวังหันก่อนหันก่อน นี่
โอ้
เราเข้ามาในถ้ำด้านบนชั้นสองแล้ว
รถรู้นะ
นี่ โอ้ยน้องๆนี่เห็นไหมเรามาชั้นสองนี่เห็นวิวด้านล่างน้ำสีเขียวเลย
มีบันไดลงนี่ว่ะ
แล้วก็นี่มีน้ำตกด้านบนด้วย ไหน
มันมีบันไดนี่
อ้าวมันมีบันไดนี่เมื่อกี้เราไม่เห็น
ทำไมไม่เห็น
นะ พี่วะไปเติมแม่ โอ้มันมีชั้นบนอีกชั้นหนึ่ง
ทำไมมันลึกลับ
อันนี้คือห้องโถงชั้นสอง
ทำไมมันขนลุกอ่ะ
โอ้เห็นไหม Yiwha มีน้ำตกด้วย นี่ถ้ามองจากด้านในออกไปด้านนอกนะมันจะมีน้ำตกด้วยนะครับน้องๆแล้วนี่ด้านนอกเราก็จะเห็นวิว
นั่งพักก่อน
ไหน โอ้มีการนั่งพักด้วย
พักแล้ว
โอ้ยพักแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน เราไปด้วยกันมา Yiwha มานี่โอ้ยนี่น้องๆเห็นไหม น้ำสีเขียวเลยนะครับนี่ เมื่อกี้เราอยู่ฝั่งโน้นน้องๆฝั่งโน้นเป็นร้านกาแฟ แล้วก็ด้านบนจะเป็น เขาเรียกว่าที่พักดื่มกาแฟครับสามารถนำกาแฟไปกินข้างบนได้เนาะ มา เดี๋ยวเราไปชั้นสาม Yiwha ไปชั้นสามชั้นสามอยู่ในนี่ไง
ชั้นสามน่ากลัวเกิน
ขึ้นได้ไหม
มา จะขึ้นละเขาจะขึ้นสูงละ
โอ้ชั้นนี้มันทางมันแคบ
ชั้นเราไม่ไปก็ได้พ่อไปเองไป
ไม่ไป กลัว
ชั้น
ไปก่อน อ๋อ Yiwha กลัวไม่ไปก็ได้ปะ ไปไม่ไปลงล่างไม่ไปก็ลงข้างล่างไปเด็กๆมา
เอาลงทางนี้สิ
แม่บอกลงทางนี้
ว่าเราจะเจออะไร
นี่
เรากำลังจะบน
เมื่อกี้มันมีทางขึ้นจากข้างในถ้ำนะครับน้องๆแต่ว่าเราไม่เห็นเดี๋ยวขาลงเราจะลงตาม ที่แม่กิฟพาไป ไปดูซิมันจะไปโผล่ข้างไหน เมื่อกี้ทำไมเราไม่เห็น
โอ้โห ทางยัง
นี่ไง
ออกมาโผล่ที่เก่านี่นะพ่อ ที่ตรงเนี้ย
เมื่อกี้เรามาเจอตรงนี้
เฮ้ย
เฮ้ยนั่นไงเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้ายลูก ซ้ายมือนี่มาออกมา
มาอีกทางแล้ว
นี่ เฮ้ย
ตรงนี้น้ำตกสวยมาก
มีน้ำตกน้ำเขียวลูกระวังนะ อันตรายอันตรายครับอันตรายลูก
โอ้น้ำตก
โอ้นี่น้ำตก โอ้ยน้ำตกจากข้างบนเลยนะครับน้องๆแล้วก็นี่น้ำเป็นสีเขียวเลยนะฮะ น่าจะลึกพอสมควรปะ คิงคองอยู่ตรงไหนไม่กิ๊บ
แม่ก็นึกว่าอยู่ตรงนี้ไม่
นี่ฝั่งนู้นทำปะ
ไม่มีแล้วมีสองฝั่งก็ มีทำ
ไว้ล้อแม่กับลูก ไปเลย
เสมอกัน
มาดูสิ ไหนคิงคองมันอยู่ตรงไหน
หายาก
อันนี้เป็นบ้านไม้ทรงไทยเลยนะครับน้องๆนี่เห็นไหม
เลย
มาให้ค่ะมาตั้งให้มาตั้ง
เฮ้ยเร็วตะก้นแม่ไปลูก เร็วตะก้นแม่ไปครับครับนี่หมีอย่างแล้วไป เร็ว หมวยพอตรงหน้าพอตรงหน้าลูก
ไม่
ไป เฮ้ยนี่ไงด้านล่างมันมีรูเข้าอยู่หวะ
จะเข้าไปแล้วนะ จะเข้าไปแล้วนะ
นี่ด้านล่างมันมีรูเข้า
พูดด้วยสิไม่อยู่ที่ลูกจะเข้า
เฮ้ยหมูไว้ระวังระวัง
เฮ้ยตก
มานี่มานี่ลูกจะไปไหน
เฮ้ยข้างในมันน่ากลัว
เข้าปืนนี้ ระวังระวังระวังอุ้ยนี่ไง อุ้ย
เฮ้ย
ใต้บ้านทรงไทยนะครับน้องๆนี่มันจะมีอะไรอุ้ยนี่ไงนี่ไง นี่ไงเราเจออะไรหมวยนี่ไง อุ้ย
ของให้เราตามหาแล้ว
เฮ้ยนี่ไงนี่คือคิงคองที่เราตามหาไง
อุ้ยให้พ่อถ่ายรูปให้ก่อน
อุ้ย ตัวใหญ่เลยหมวย
มันมองหน้า
อุ้ยระวังระวัง
อุ้ยมันกัดยังไง
อุ้ยระวังลูกมานี่มานี่มานี่เร็ว
แม่มด
คือตัวอะไรนะคะลูก
แม่มด
แมมมอสเหรอนี่ช้างไม่ใช่แมมมอสช้าง
ช้าง
ช้างแมมมอสจะเป็นตัวลักษณะอีกแบบหนึ่งเนาะ นี่น้องๆเวลาเราเข้ามาจาก ใต้เขาเรียกว่าใต้บ้านทรงไทยครับมันจะมีรูเข้าด้านล่างเนาะแล้วก็พอเข้ามาขวามือเราจะมาเจอคิงคองยักษ์หนึ่งตัวนี่
ทำหน้า
ทำหน้าน่ากลัวเลย มีไฟด้วย แล้วก็นี่จะเป็นบรรยากาศใต้บ้านทรงไทยนะครับป้าเดี๋ยวเรามาเดินสำรวจกันเด็กๆมา เดี๋ยวก่อนรอน้องด้วยลูกน้องกำลังกินน้ำหิวน้ำ ป้า มาดูสิ
โอ้ยผ่านเล่นอะไร
ระวังระวังค่อยๆเดินลงลูก นี่เห็นไหมนี่มีลิงเฮ้ยไม่ใช่ลิงอะไรนะหมี
เป็นไรเนี่ย
หมีมันนั่งสมาธิอยู่นี่ระวังระวังลูกเดินเดินลงระวัง
ถ้ามันมีแล้ว
นี่หมวย
ไอ้เริ่มยูกับแบบนี้
นี่เห็นไหมหมีมันทำอะไรอยู่ เร็วเร็วเดี๋ยวพ่อถ่ายรูปให้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวพ่อ
ปลา
ถ้าเราดูบริเวณด้านในนะครับน้องๆด้านบนเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับผนังถ้ำคล้ายๆกับของจริงเลยนะแต่ว่าเขาก็จะประดับไฟให้มันมีแสงสว่างด้วยนี่ไงยิหวามาเจอแล้วยิหวาเจอตัวอะไร นี่ฮะ
สิงโตเจ้าป่า
ยิหวามาเจอสิงโตเจ้าป่านี่หนึ่งตัว
ขอนั่งพักแป๊บนึง
อันนี้สิงโตเจ้าป่าอยู่ตรงนี้หนึ่งตัวนะคะ
หมดแล้ว
อะไรนั่งพักอีกแล้ว
คิด
คือด้านหน้าสิหูยยิหวามีนกนกแต่นกเล่น
เธอเหมือนแม่เลยหอม
โอ้ยนี่มีนกหนึ่งตัวอ้าวนี่คืออะไร นี่คือกระจก
ตกใจเจอตัวเอง
โอ้ยยิหวานี่เหมือนนกจริงเลยลูกเห็นก็
เหมือนนก
มันน่าจะเป็นนกที่เขาสตาร์ฟไปหรือเปล่า น่าจะแม่นน่าจะแม่น
พ่อกระจกนี้ส่องแล้วผอม
ไป เดินไปเลยลูกนี่มาถึงตรงนี้ก็จะมีน้ำตกนี่เห็นไหม น้ำตกข้างใน ตั้งแต่เข้ามาเนี่ยมีน้ำตกประมาณ 2-3 ที่นะครับน้องๆไป มีอีกไหม หมดหรือยังหมดหรือยังเดินไปเลยเดินตามแม่ไปลูก
เราเจอตัวอะไรอยู่ในนี้พ่อมาดู
โอ้
บอกพ่อที่เจอ
ตัวอะไร ตัวอะไร หุย
บอกพ่อสิ
หมูไว้นี่คือตัวอะไร มีเจออยู่ตรงนี้หนึ่งตัวอยู่วะ
ไปขึ้นห้าง
เฮ้ยนี่ขึ้นมาได้ลูกนี่ขึ้นมาได้ขึ้นต้นปีหวาเพ่ มันขึ้นต้นปีหวาเพ่นี่ขึ้นมาได้ครับเดี๋ยว
น้ำตก
นี่มันน้ำตกนี่น้ำตกมันน่าจะเสียเขาน่าจะ แก้ไขอยู่มาเจอตัวอะไรอยู่วะ
น้องช้าง
โอ้ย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 
เจ้าปลา
โอ้ยนี่คือตัวอะไรรู้จักไหมตัวอะไรลูก
ทีเล็ก
ตัวทีเล็กสัตว์กินเนื้อไงไดโนเสาร์
มันกินมือ
โอ้ยมันกินมือยิหว่าแล้วไหนไหนมาถ่ายรูปกับทีเล็กก่อนเร็ว เฮ้ยยิหว่าเจอตัวอะไรไว้มาดูไว้
มีการทำที่ของเราดู
ไหน
มันมือ
อุ้ยเฮ้ยอะไร อ๋อมันคือทางออกมานี่ลูกมันคือทางเดิมที่เราไปเมื่อกี้ นี่มานี่มันโคตรหักกัน
อ๋อ พ่อมีน้ำขังตรงนี้นะ
นี่หมูไว้
คงแต่น้ำย้อยจากที่ไหนจากที่
ไม่ใช่
ฮะน้ำปอกอะ เปียกก็
มันแห้งๆอ่ะ
เบี้ย
ฮะหมดเปียกอะ
เอาเปียก
เขากระทะจำลองเนาะ
มันเหมือนน้ำแต่ไม่ใช่น้ำ
เขากระปอกกล้า
บอกว่าแต่มันอาจจะไม่ได้ตั้งใจก็ได้นี่นะ จะเป็นคราบอะไรอย่างก็ได้เขามาเคลือบไป ครับไม่ออกตรงนี้ลูกเดี๋ยวเราไปดูมันยังไม่หมดเลย
เหงา
ไป นี่ปุ่นลูกกลับไปทางโน้น
ไปเลยไปลง
เราจะไปดูอันไหนต่อเร็ว
นี่มันมีทางไปตรงนี้
นี่แม่ว่า
อ๋อนั่นกลับดูคลองใช่ไหมโอ้ยครับ
หมดหรือยังด้านบนบ้านเรายังไม่ได้ดูเลยเนาะ ไป
โอ้ยพ่อตัวมัน
โอ้ย
นี้
นี่ไงน้องๆถ้าเราดูเมื่อกี้เราดูจากด้านหน้าใช่ไหมพอเรามาดูด้านข้างเนี่ยตัวมันใหญ่มันออกมาจากฝาผนังเลยนะฮะ ไดโนเสาร์ทีเล็ก นี่ทางออก
อ๋อนี่ทางออกแต่เรายังไม่ได้ไปฝั่งนู้นนะพ่อ
นี่ ไหน
ตรงนี้เป็นทางออก
เฮ้ยหัวไว้ออกไปนู่นแล้ว นี่ทางออกไป
เรากลับไปก่อนเรากลับไปโค้งไปทางโน้นที่
กลับไปก่อน
เลยไดโนเสาร์ไปนู่น
เราไปดู ไม่มีแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูบนบ้านเร็ว
เราเข้าที่ไดโนเสาร์ที่เก่ากับลุงให้ที่หวังให้
นี่หว่ามานี่เรา
ให้ลูกหนูว่าเข้านี่เข้านี่
แม่อย่ายืนอย่างนั้นนะ
<laughs> พากันหลงทาง ไป
ตอนนี้เรามาเขาวงกตนะ
เอ๊ะ
ที่ไหนอีก
อ้าว
บนบ้านเรายังไม่ได้ดูนะว่ามันมีอะไร ไป แล้ว
นี่เป็นทางเดิน
นี่ทางเดิมเราทางนี้ค่ะทางสว่างนี้ ถ้าเราเจอทางสว่างแล้วเราเจอทางออก
นี่เราเจอทางออกแล้วมีอะไรอีก
เอ้านี่ก็เป็นทางออกแบบนี้แหละ
นี่ทางออกกลางทุ่งนากลับทางเดิมเร็ว มันมีทางออกกลางทุ่งนาเร็วเดี๋ยวเราจะขึ้นโนนบ้านเลยจ้ะหวะ
อ๋อนี่เป็นทาง
หางยัง
เป็นหน้า
ไว้เดี๋ยวก่อนลูกรอแม่ก่อน
มา เราจะไปออกทางเดิม
ไป ออกทางเดิมเราไปออกข้างบนกันไป
โอ้มีหอมเข้าไปเนาะ
เราไปดูบนบ้านกันบนบ้านมีอะไรหรือเปล่า ไปเร็ว
บนบ้านบนบ้านบนบ้าน
เราไปดูบนบ้านกันก่อนบนบ้านมีอะไร
อ้าวเราไปเดินโอ้ยโอ้ยเจ้าเป็นเขาเลย เดี๋ยวต้องคุณยุ่งเขา
เฮ้ยดีก่อนที่ว่ามาอุ้ยทางขึ้นบันไดสวยมากนะครับน้องๆมีลายเขาแกะสลัก ลายไม้ด้วยเห็นไหมเป็นลายดอกไม้ลายสัตว์บ้าง นี่แล้วก็ขึ้นมาก็จะเจอ นี่เลย มีพระพุทธรูป
พระพุทธรูป
สององค์แกะสลักด้วยไม้นะครับแล้วก็ขวามือนี่
อุ้ย
ขวามือจะเป็นปลาอะไรไม่รู้อะ ไม่มีชื่ออะ ปลาในนวนิยายมั้งครับ
พ่อ
มานี่ก่อนมาดูตามพ่อก่อน นี่มีปลาในนวนิยายลูก
เดี๋ยวนะ
มีปลาสวยไหมฮะ
ตัว ปลาอะไรอ่ะ
สวย ปลาในเทพนิยายลูกสวยไหมลูก
โอ้ปลาในที่นิยาย
สวย
สวยเนาะ หมวยมือเตะอยู่ดูแต่ตานะมืออย่าแตะนะลูก แล้วก็ฝั่งขวามือตรงนี้ จะเป็นห้องพระนะครับอุ้ยไว้
ตูจ้าก่อนลูกตูจ้าก่อนครับ
จะเป็นห้องพระนะครับนี่
อ๋อมีกระจกเห็นวิวข้างนอกด้วีย
ม พระที่เขาปั้นเป็นเหมือนคล้ายๆกับหุ่นขี้ผึ้งเนาะ ป้าไว้มานี่มานี่มานี่
ข้อ
เร็วเร็วไปดูห้องนู้นกัน
ไปให้มัน
โอ้
มาดูห้อง โอ้ยบ้านเขาสวยมากนะครับน้องนี่เห็นไหม ขนาดประตูนะครับนี่เขามีการแกะสลักเป็น ลายไม้ นี่เป็นรูป
ไปดูห้องกันดีกว่า
พ่อสันไม่รู้จักอะรูป
เฮ้ยมีรูปเสือด้วย
นั่นจะเป็นอะไรโอ
คล้ายๆกั้บ
ยสวยมากมี
ตัวละครในเทพนิยายอะไรหรือเปล่า
เนี่ยตัวอะไรเนี่ย
อ๋อ
เสือ
แต่ละบานมีหมดเลยนะครับ
มีรูป
สวยมากไม่กิ๊บ นี่เห็นไหมสวยมากนะครับนี่ เฮ้ยมีเสืออยู่นี่หนึ่งตัวอุ้ย เข้ามาห้องขวามือจะเป็นห้องนี่มีรูปเสือ โอ้ยแล้วตรงกลางห้องเป็นรูปอันนี้เลยนะครับน้องๆนี่เป็นพระอะไรพระนารายณ์หรือเปล่า เห็นไหมครับ มีการจัดแสดงงานศิลปะด้วยหุ้ยสวยทั้งนั้นเลยนะครับนี่ ดูรูปเสือรูปนี้ครับเหมือนจริงมาก
โอ้โหเหมือนจริงอ่ะ
เห็นไหมนี่
พ่อมันเหมือนจริงอ่ะ
รูปนี้ก็เหมือนจริงมากเลยยิหวาน่ากลัว เหมือนกันครับรูปนี้ก็เหมือนกันนะครับน้องๆนี่ ดูน่าเกรงขามมากนี่เห็นไหม แววตาเสือนี่ น่ากลัวเลยนะครับป้า นี่จะเป็นห้องแรกที่เราห้องที่สองสีที่เราเข้ามา ดูด้านบนครับน้องๆนี่เห็นไหมด้านบนจะเป็น
เข้าไม่ได้
เพดานที่เขามีโคมไฟประดับไปสวยจริงๆเลยนะฮะนี่
อ้าว ตอนนี้เป็นทางตัง
ผนังห้องนะฮะ
ใช่
โอ้ยนี่ผนังบ้านนะครับสวยมาก เป็นงานแกะสลักจากไม้ทั้งหมดเลยนะครับน้องๆนี่เห็นไหม นี่ เฮ้ยอย่าวิ่งอย่าวิ่งลูกอย่าวิ่งอย่าวิ่งอุ้ยสวยขนาด
อันนี้อาจจะเป็นห้องนอนส่วนตัวคนแล้วตรงสุดนั่นเป็นแต่งห้องน้ำ
อ๋อ สวยมากลูกสวยมากเดี๋ยวเราต้องบริจาคด้วยนะหมูไว้มานี่ลูกมานี่มานี่มานี่ นี่เขาเปิดบ้านให้เข้าชมอย่าวิ่งอย่าวิ่งลูกอย่าวิ่ง โอ้ยห้องนี้จะเป็นห้องจัดแสดงผลงานนะครับนี่ โอ้ยฝ้าด้านบนก็สวยมาก แล้วก็ด้านขวานะก็จะเป็นตู้โชว์นะครับ
เอ้า นก
โอ้ยบ้านทรงไทยนี่สวยจริงๆเลยนะฮะ
เอ๊ะ
ด้านล่างล่ะด้านล่างเป็นอะไรลูก
มีนกอยู่ข้างล่าง
อ๋ออันนี้จะเป็นห้องที่เขาแกะสลักงานไม้ยังไม่เสร็จลูกยังไม่เสร็จไป
เดี๋ยว
พอแล้วเดี๋ยวเรา
จะมีห้องตรงนั้นพอดีติดรีโมทนิดนึงค่ะตรงเนี้ย
มาดูบ้านของเขา มาเร็ว สวยมาก นะฮะไปเดี๋ยวเราลงไปด้านล่างกัน นะนี่เขาจะมีตู้รับบริจาคด้วยนะครับน้องเวลาถ้าเขามามันไม่มีค่าเข้าชมนะครับใครที่แวะผ่านไปผ่านมาก็แวะ หย่อนตู้บริจาคได้นะครับค่าน้ำค่าไฟเนาะ ไปเด็กๆเมื่อกี้พ่อสันก็บริจาคไปเรียบร้อยแล้วเร็ว
จะไปไหนต่อ
ไปเดี๋ยว ฮะ
จะไปไหนต่อ
ด้านหลังเขาขายอะไรเนี่ย ด้านหลังตรงนี้เขาขายอุ้ยโต๊ะไม้อลังการมากกิ๊บะ ตัวหนึ่งน่าจะหลายตังอยู่นะครับ
ไว้จะกลับทางนี้
ไป เราจะกลับไหนหมูไว้จะกลับทางไหน
ไว้จะกลับในถ้ำ
จะกลับในถ้ำเหรอ เฮ้ย เราจะกลับพาขากลับแล้วเร็วยิหวะ โอ้ยมันมีควันลูกปลาคาร์ฟตัวใหญ่มากยิหวาดู โอ้ยน้องๆดูจากข้างบนนะครับตัวใหญ่มากนี่เห็นไหม โอ้มันลึกเหมือนกันนะเนี่ย นี่
ถ้าจับแต่มันเอามือจุ่มได้นะ
โอ้ ตัวใหญ่มันอยู่ตรงนี้
แต่ว่ามันเอามือจุ่มได้
ใช่นี่เห็นไหมตัวใหญ่ไหมลูก
สวัสดีค่ะวันนี้น้องยิหวาจะขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นแรงใจให้น้องยิหวาด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เฮ้ย
<laughs> เก่ง
เก่งมากโอ้ยปัจจุบันมันพูดคล่องแล้วเนาะ
เออถ้าเก่งแล้วจะได้มาบ่อยละ
เนี่ยมันเก่งแล้วอีกหน่อยจะต้องได้ไปรีวิวหลายแห่งนะเนี่ยมันพูดเก่งแล้วใช่ไหม อยากไปไหม
อยากค่ะ เหรอ
ตัวใหญ่มาก พอแล้วพอแล้วไป